เกม
อิ่มแล้วนะเชียบ จะอิ่มแล้วแต่
ตัวใหญ่
วันนี้น่าจะไม่หักเท่าไหร่เลย อิ่มแล้ว
มันไม่ดูดอ่ะ
นี่มันตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย
มันแข็งมันไม่ดูดอ่ะ โอ้โห พลาดไปดิ กำลังขืนใจหมาอยู่ตอนนี้ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมอร่อยไหมไม่ไม่หรอกที่อร่อยอร่อยอร่อย อิ่มแล้ว
ไหนเนี่ย
มันไม่ดูต้องบีบใส่ปาก
เฮ้ย
หนาตา
ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะตัวนี้ได้ออกมาตัวแรกแน่เลย
ตัวสุดท้ายมั้ย
หรอสิงหาเอ้ย ไอ้ตัวแรก ให้แข่งก่อนเหรอ
เออเงี้ยกว่า
เออตัวแรกตายไปแล้ว
อ่ะ
ไอ้ดำมันแย่เฮ้ย
ตายแล้ว จะบดปากแมว
ไปลูกน้ำไม่เอาไม่บิดไม่บิดไม่บิด
อันนี้น่าหักเยี่ยมไหม
แล้วกันน้ำทำอะไรแรงก็ในน้ำหมาเนี่ย
มองหน้าอีก มองนี่มองมองมองเห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ไม่เห็นเลย ต้องถ่ายเอาคนอุ้มเอาหมาอย่างเดียวเอาหมาอย่างเดียว
ดูนอนทับกัน
อันนี้มันอิ่มยังนะ
หักคอหมาให้แล้วค่ะตอนนี้
มันเอาลง จะกินได้ เนี่ยกินเสร็จเลย เนี่ยกินเสร็จเลย
มันดูมันด้วยมันดูมันด้วย
ดำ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 
ทักหน่อยกันทักหน่อยกัน
ขี้ปูแตกแล้วกินตัวเดียว
ตัวหมาเราก็ชิมได้นะ
กินแล้วกินแล้ว
เป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
มันเหมือนนมเด็ก น้ำพักสั่ง
เออ
ให้ลูกทำความสะอาดให้แม่ทำความสะอาดลูกในการแย่งนมจากปากลูก
เออใช่
ตายกินแล้ว
คอหักคอหักคอหักก็แม่เรียกเลย
อิ่มแล้ว ไม่น่าหัก
ตัวนี้ชื่ออะไรเนี่ย
เนี่ยชิวเซน อุ้ยจับอุ้ยขอบรับ
ตกใจ เออมาแล้ว
อิ่มแล้ว
ตัวเส้นตัวไปชื่ออะไรตัวนี้ตัวใหญ่สุด
ตัวใหญ่มันอิ่มแล้ว
อันนี้ชื่อแก้มบุ๋มอันนี้เป็นแก้มบุ๋ม
ในกลุ่ม มันตัวผู้ตัวเมียนี่ทั้งชื่อกัน ชื่อมันเลย
ตัวเมียสามตัว นี่ตัวนี้ตัวผู้นี่ตัวผู้ไม่ใช่ตัวผู้ไงมันแผ่สามสลึงแล้ว
ว้าวตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่มที่นะผู้อาจจะตอนอยู่ มีวุ้นเส้นกับแก้มบุ๋มแล้ว
อันนี้ก็กำลังจะแผ่สามสลึงแล้ว
ดูไปดิ
ว้าเออรู้นี่ถ้าดูแบบพิสดารพลิก
อืม
ไม่หลับแล้ว อิ่ม
อิ่มแล้ว
อันนี้ไม่อิ่มนี่ไม่อิ่ม
กินเยอะตัวใหญ่กว่าเพื่อน ก็คือแค่สามสลึง
แหม ตัวต่อไปชื่ออะไร
นี่ตัวนี้ยังไม่กินกับเพื่อนแต่มันดู
ชื่ออะไรเนี่ยตัวเนี้ย
เหมือนเรา ท่าพิสดารนี่
เฮ้ยทับกันแล้วน่ะ
กินท่าพิสดารไหมเนี่ย
โอ้โหนี่
นี่
ลูกยาเรา
มาตัวอื่นตัวไหนไม่ตื่น
นี่ชื่อตัวว่า
ไอ้ออฟ
ชื่อออฟตัวนี้ชื่อออฟชื่อเหมือนคนเลย
นี่ไอ้ออฟไอ้จอน
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวนี้น่ารัก
กินไม่กินตายมากลัวตายไม่กินอิ่มแล้วตอนนี้มันกินดูดนมอยู่ไปดึงมันออกมามันอิ่มแล้วแต่มันสำลัก ว้ายดูดิมันหยอกกันแม่มัน เลียเลียเลียอุ้ยจักรจี้
จะจี
รู้ได้ไงมันจะดี
เก่งนะหลับตาแล้วแกล้งหลับแล้วหลับแล้วแม่เลียจนแกล้งหลับแล้ว
ไม่นี่ นั่น
นี่หลับเลยกินไปหลับเลยนี่หลับท่านี้แมงวีก็ตอมหลับตาด้วยนี่ไม่ได้แกล้งหลับ
มีไอ้ก็ผูกมีจู
ทำไมนอนท่านี้ไม่เข้าใจ
ไม่สบาย
ดูหลับกินนมเสร็จแม่เดี๋ยวท้องหลับเหมือนกันไม่ได้หลอกเหมือนตายเลยอะจะตายไหมเนี่ย
ได้แล้วดูถ้าดูท่านอน
อันนี้ตัวนี้ก็หลับแอบมาจุกหลับตัวยัง
แบบจริงเลยไม่นอนอย่างเงี้ย
นี่ด้วย
ดูดิไม่ตายอ่ะอุ้ยไม่กระดุกกระดิกเลยดูดิ
ยาหูมันจะนอนอ่ะดูแม่
ดูตัวนู้นดูตัวนู้น
เอ้ยขานิ่ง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 นี่ขานิ่งนี่นี่นี่จะดุนี่นี่นี่
ไม่นอนท่านี้วะ
ละเมอละเมอวิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งละเมอเด็กวิ่งได้แล้ว
อิ่มจัด โอ้ไม่นอน
มันเกาให้ลูกนะ
แม่มันเฮ้ยหน้าตาแบวมากเลยอ่ะอะดูดนมไหมจ๊ะดูดนมกันลูก
มันเป็นการแม่ก็เรียนกัน
น้ำยา น้ำ
อย่าไปให้กินหมดเลย
นอนดีกว่า
หลับเอาปล่อยตัวนี้เริ่มตัวนี้หลับหมดทุกตัว หลับได้หลับได้
ดูให้มันหลับหมด
ตัวนี้ชื่อ
ไอออฟ
นะครับตัวต่อไปชื่อ
ไอจอน ไอแก้มบุ๋ม อีวุ้นเส้น อีแพร
เอ้ยไม่ใช่แล้วตัวนี้ไม่ใช่ไม่นอนท่านี้นะไม่ได้ชื่ออันนี้ไม่ใช่มาหรอพอใจเดี๋ยวตัวนี้
ได้ไม่มีปัจจัย ดูนอน
หลับแล้ว
ยังหายใจยังหายใจอยู่
อ่ะ หลับตัวนั้นไม่หลับตื่นหลับแล้วตัวนี้แกล้งเขาพี่จอนพี่จอนพี่จอน สะดุ้งเลยสะดุ้งแมงวีก็ตอม
อีเสียง
ที่ตัวคนเดียวเหลือเลย
แล้วพูดตรงแค่เนี้ย